รู้มานานแล้วแต่ไม่ทำ เหมือนคุ้นเคยกับความเดือดร้อนประชาชนอย่างนี้ ต้องรางวัล 157 นายสุโท สร้างคำ เลขาธิการพรรคพลังสังคมใหม่ได้กล่าว ปัญหาเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาแพงนั้น มันเกิดขึ้นมานานแล้ว ประชาชนเขารู้กันทั้งประเทศ ทราบตามที่ท่าน เสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และประธานอนุกรรมการปราบปรามหวยราคาแพง ท่านกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ท่านทราบมานานแล้ว ทราบแล้วทำไมไม่ดำเนินการ ประชาชนร้องเรียนมาเป็นระยะตามที่ปรากฏเป็นข่าวมาแล้ว ปล่อยปัญหาเรื้อรังมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งที่หวยรัฐบาลถือเป็นความหวังสุดท้ายของประชาชนที่ลงทุนเสี่ยงประจำทุกงวด เหมือนคำกล่าวติดตลกว่า คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น ซึ่งปัญหาราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลแพงนี้ มีจำหน่ายทั่วไป แม้แต่ตามหน่วยงานราชการทุกแห่ง บนสถานีตำรวจยังมีเลย ถือเป็นความผิดซึ่งหน้า แต่เจ้าหน้าที่ก็ละเลย ปล่อยมาจนเป็นปัญหาอย่างนี้ ถือว่าอาจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ น่าจะมอบรางวัล 157 ให้ ทั้งที่กองสลากก็ป่าวประกาศ ใครพบเห็นการจำหน่ายสลากเกินราคา ถือว่ามีความผิด แม้จะมีคณะกรรมการศึกษาการจำหน่ายสลากเกินราคามาแล้วหลายคณะ แต่ปัญหาสลากแพงก็ยังมีให้เห็นทั่วประเทศ แก้ปัญหาสลากแพงนั้นใช่เรื่องยาก หากบังคับใช้กฎหมายจริงจัง ทุกคนปฏิบัติตามกรอบกฎหมายก็แก้ไขได้ กองสลากผู้ซื้อขายโดยตรงก็ไม่เอาจริงจังเด็ดขาด มีแต่พูดทุกงวด แต่ไม่ทำจริง แม้แต่การซื้อขายกันไม่ห่างจากกองสลากก็ซื้อขายเกิน 80 บาท ลึกๆ ซื้อขายโควต้ายังซื้อขายกันบนกองสลากนั่นแหละ ท่านอย่าบอกไม่รู้ไม่เห็น เรื่องอย่างนี้พ่อค้าหวยเขารู้ดี ราคาซื้อตรงไปตรงมา มีแต่พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่มีโควต้า 10 เล่ม 50 เล่มเท่านั้น ซื้อขายตรงกับกองสลากเท่านั้น ที่ได้ราคาใบละ 70 บาท 40 สตางค์ ท่านเสกสกลกล่าวว่า ปัญหาการขายสลากแพงนั้น ท่านนายกท่านรู้มานานแล้ว ก็ต้องถามอีกละครับว่า รู้แล้วทำไมไม่ดำเนินการแก้เลย ไม่ต้องศึกษานาน ซื้อตรงไหนแพงจับตรงนั้น แล้วสืบต้นตอ สาวต่อก็จะทราบว่าเส้นทางแพงมันมาจากตรงไหน สืบไม่ยากครับกลไกตลาดมีที่มาที่ไป หรือว่ามันไม่ยาวแต่สาวไม่ถึง ท่านรู้แต่ไม่ดำเนินการ ถือว่าเข้าข่ายละเว้นปฏิบัติหน้าที่ได้ไหม อย่างนี้ต้องมอบรางวัล 157 ประเด็นมันอยู่ที่ว่าปล่อยปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนคนชอบเสี่ยงมานาน จริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ทำให้เรื่องเล็กท่านยังปล่อย แล้วเรื่องใหญ่ท่านจะสนใจหรือ เรื่องสลากนี้ก็เชื่อมโยงถึงปัญหาปากท้องประชาชนเช่นกัน คนตกงาน คนพิการ หรือคนหารายได้พิเศษยุคนี้ หากมีทุนก็มายึดอาชีพขายสลากนี่แหละ เลี้ยงชีพ ที่ท่านว่าการปฏิบัติเป็นคำสั่งนายก ไม่มีนัยยะการเมืองแอบแฝง ทำเพื่อประชาชน ฟังแล้วได้หน้าทันที ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่า ทำไมต้องมังกรฟ้า มังกรฟ้าคอหวยเขารู้ดี เขาคือใคร ใครคือเขา สาวลึกๆก็จะรู้เอง คนคุ้นหน้าคุ้นตา อดีตคือคนใกล้ชิด ท่านเข้าใจเลือกเป้าหมายดีแท้ อันนี้คือข้อสังเกต มันแฝงเร้นด้วยข้อเท็จจริง คำถาม ซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าหวย ทำไมแพง คำตอบซื้อมาแพงซื้อใบละ 90 บาท แล้วซื้อมาจากไหนล่ะ จากใคร ใครขายให้เกินราคา อันนี้ต้องเห็นใจคนขาย ซื้อแพงก็ต้องขายเอากำไร เลี้ยงปากท้องในครอบครัว การที่ท่านเสกสกลแอคชั่นด่วนตามบัญชาท่านนายก ตรวจสอบค้นหาต้นตอหวยแพง 2 จุด ทั้งที่จำนวนน้อยตามปริมาณ เมื่อเทียบกับยอด 100 ล้านฉบับ ถือเป็นการแก้ตรงจุดหรือเปล่า และสลากเหล่านั้นมันกระจายออกตลาดทั่วไป สร้างปัญหาราคาแพงหรือไม่ ซึ่งช่องทางเขาก็แจ้งชัดว่าขายทางออนไลน์ เข้าตำราเกาไม่ถูกที่คัน การจะปราบปรามการซื้อขายแพง ไม่ต้องไปไกล รอบๆกองสลากนั่นแหละ ต้นตอใหญ่ที่เป็นสาเหตุให้สลากแพง เจ้าหน้าที่กองสลากเองก็ทำท่าแอคชั่นไปตรวจแต่ไม่พบเห็นการจำหน่ายสลากแพงเกินราคาสักที ลองไปตรงนั้นครับ พบแน่ แต่อย่าไปเป็นขบวนใหญ่ เดี๋ยวเขารู้ทัน เหมือนที่ท่านเคยปฏิบัติมา นายสุโทกล่าว